อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามเอื้อง Channel นะคะวันนี้มาดามเอื้องจะเสนอเมนูง่ายๆนะคะต้อนรับเทศกาลอีสเตอร์นะคะ เราจะทำไข่ Avocat ก๊อกกดนะคะ เป็นเมนูง่ายๆสำหรับอาหารเช้า ส่วนประกอบก็จะมี Avocat หนึ่งผล ไข่สองฟอง แล้วก็ผักชีลาวหรือ dill smoke salmon สองชิ้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ท่านผู้ชมสามารถดูสูตรเต็มๆได้ที่ใต้คำบรรยายนะคะ ขั้นแรกเราจะผ่าผล Avocat เป็นสองส่วนนะคะ มีตำหนิอยู่หน่อยนึงไม่เป็นไรค่ะ มันยังไม่ การเลือก Avocat นี่เลือกยากมากเลยค่ะ บางลูกก็ซื้อมาก็ยังไม่ได้รับประทานเลย ก็เน่าแล้ว บางลูกก็ยังแข็ง โอเคนะคะ เราก็จะคว้านตรงนี้ออกหน่อยนึงนะคะสำหรับใส่ไข่ลงไป เราก็จะปูแซลมอน smoke salmon ของเราลงไปข้างในนะคะเราจะตอกไข่ใส่ลงไปตรงกลางนะคะ เราจะแยกไข่นะคะ ไข่ขาวและไข่แดง บางลูกไข่ขาวจะเยอะกว่าไข่แดง และมันทำให้ล้นออกมา เราจะใส่ไข่ขาวไปหน่อยหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไข่แดงตามลงไปค่ะ เราก็จะโรยเกลือนิดหน่อยนะคะ พริกไทย แล้วก็พริกผงนะคะ แล้วก็ผักชีลาวนะคะ เราวางไว้บนถ้วยนะคะ เวลาอบมันจะได้ไม่หก
เราจะนำไปอบไฟ สองร้อย องศานะคะ จนกว่าไข่ขาวเราจะสุกแล้วค่อยเอาออกมาค่ะ